อยู่เนี่ยคือหมู่ที่แปดบ้านบ้านไสเหนือเนี่ย ก็ดูดูแล้วก็มีโครงการหลายโครงการนะเช่นการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ
ที่ให้กับชุมชนเป็นคนเลือกในการถนัดที่จะทำไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เพราะว่าเราถือว่าหลังจากเสร็จภารกิจหลัก คือการทำสวนยางแล้ว
ครับ
พวกเราก็จะต้องใช้เวลาหลังจากนั้นก็ให้มีประโยชน์เกิดขึ้น
คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดูแล
หมายแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องการกลุ่มอนุรักษ์จึงการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับเกิดขึ้น ซึ่งเราธนาคารธกสนะครับ ก็เป็นตัวหลักอยู่ในตอนเป็นประธานอยู่นะครับเป็นผู้ที่เริ่มดำเนินการคือตอนนี้เราก็ได้
เป็นตัว อ่า ภูเขา
ครับผม
ครับ มีปัญหาไหมครับ ช่วงหน้าแล้งเรื่องของประปาภูเขาเนี่ย
ประปาภูเขานี่ตอนหน้าแล้งด้วยนะครับผม
อ่าผมฟังลุงแจ้งกล่าวเกริ่นๆไปต้นๆเนี่ยก็ แล้วมาดูวิสัยทัศน์เนี่ยมันมันใช่เลย มันใช่เลยครับ ซึ่งวิสัยทัศน์ของบ้านไสเหนือเนี่ย บ้านไสเหนือเป็นหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ สู่การเกษตรมีออเดอร์มีออเดอร์สั่ง แล้วเมื่อเมื่อไม่มีการสั่งเนี่ยเรามีการขยายตลาดยังไงบ้างครับ
อ่าคือส่วนใหญ่นะครับนะ ก็กลุ่มขนมเนี่ย ก็มีสมาชิกทำขนมอ่าก็เรียกว่าทำขนมพื้นพื้นบ้านของเรา
พื้นบ้านของเราเช่นเช่นกวนเหนียวทำยาหนมอะไรทำนองนั้นนะครับ
ครับผมเช่นเช่นกวนกวนนะครับครับผมนั่นแหละนะ
แล้วแล้วยังยังมีขนม
แล้วก็ สมา
เอ่อพื้นเมืองที่เรียกได้ว่าเอ่อชุมชุมชนบ้านไสเหนือเนี่ยมีความภูมิใจว่าเออขนมเนี่ยมันมันสามารถ
ชอบก็มาอยู่ที่
ครับ
เตาเผาถ่านหรือว่าถ้าจะทำขนมก็ไปอยู่กับขนมอย่างนี้นะครับ
เห็นครับ เอาครับค่ะก็
ผู้ดำเนินรายการสถานีวิทยุกระจายเสียงข้าแขกไม่เกิดของเรานะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังที่เคารพที่อยู่ทางบ้านครับเออสำหรับกลุ่มน้ำดื่มใจเหนือเพื่อสุขภาพของผม
ครับ กลุ่มน้ำดื่มใสเหนือเพื่อสุขภาพเราเน้นย้ำ
ก็ได้ ครับผม ยังไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่นะ
อ่า ครับ
ยกตัวอย่างว่ารอบๆอาการทางเท้าหรือว่าหูน้ำในนี้ก็
ครับ อ่า
ก็ทำแผนแม่บทชุมชนก็เลือกคณะกรรมการของหมู่บ้านขึ้น
ครับ
เสร็จแล้วก็ให้ออกเป็นวิสัยทัศน์
อ่า
มาจน
เออผมผมดูวิสังคมให้ยั่งยืน อันอันนี้คือวิสัยทัศน์นี้เราทำประชาคมและทุกคนร่วมคิด ร่วมคิด ร่วมที่จะบัญญัติคำว่าเออสายเหนือเราต้องเป็นอย่างนี้นะ ต้องต้องต้องดำเนินการไปอย่างนี้นะครับ อย่างบ้านสายเหนือเราเนี่ยก็มีหลายหลายกลุ่มกลุ่มเลี้ยงสัตว์หมื่นสองร้อยสิบบาท กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ย
ปัญหาอยู่ว่าซึ่งมาจากเดี๋ยวท่านกรรมการจะอยู่ว่า
เอินเอินที่เก็บไว้บำรุงการบำรุงปีละห้าสิบบาทใช่ไหมคะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทแล้วก็สามปีกว่าจะปันผลอีกครั้งอะไรไปทำในในกิจประจำวันของผู้สูงอายุใช่ไหม
ครับ
แล้วเหลือแล้วเออเหลือแล้ว จะไปเที่ยวก็ไม่พอจะไป
แต่ละปีเนี่ยการรดน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ที่ของชุมชนบ้านไสเหนือเนี่ยมีผู้เข้าร่วมในโครงการนี้ในกิจกรรมนี้ประมาณปีละกี่กี่ท่านครับ
อืม ปีตั้งหมดนะ ผู้สูงอายุตั้งหมดที่เข้าอยู่ในชมรมมันมันแปดสิบแปดคนใช่ไหมแล้วก็ผู้สูงอายุมากกว่าเราสองร้อยกว่าคนนะครับ
ผู้สูงอายุมีอะไรต่อมีอะไรที่จะเอ่อนำเสนอในเอ่อช่วง
ผมทำมาจากน้ำส้มควันไม้ หรือว่าถ่านไม้ไผ่
อ่ามีอะไรบ้างครับที่เอ่อทำจากน้ำส้มควันไม้
ภาพสูงนะครับ
อ่า
ได้ผ่านกระบวนการการบดเป็นผงมาเพื่อจะมาทำสบู่เนี่ยนี่ลงไปด้วยเนี่ยเพราะว่าถ่านเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งในการดูดซึมซับเชื้อแบคทีเรียผิวหนังไม่ว่าจะไป.